สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศินีนาถศรีอ่อน หรืออิงนะคะ วันนี้นะคะอิงจะพามาชมบรรยากาศในการทำงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารค่ะ การแบ่งพื้นที่ในการทำงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ประกอบด้วยห้องท่านสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ และกลุ่มตรวจการสหกรณ์ ส่วนที่ 1 การสนับสนุนองค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน เราได้จัดทำประกาศหน่วยงาน โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และปิดประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับทราบ พร้อมทั้งจัดทำแผนกิจกรรม ให้บุคลากรทุกคนดำเนินการถือปฏิบัติ การติดตามทบทวนและประเมินผล มีการประเมินผลหน่วยงานจำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2567 ส่วนที่ 2 เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย มีการกำหนดพื้นที่ทำงานอย่างชัดเจน โดยมีการแบ่งพื้นที่เพื่อการปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับการพักผ่อน สำหรับเครื่องดื่ม และพื้นที่อื่น ๆ ตามความจำเป็น พร้อมมีป้ายแผนผังหน่วยงาน และแผนผังหน่วยงานย่อยแสดงบอกไว้ สำนักงานมีการจัดทำ Big Cleaning Day จำนวน 3 ครั้ง มีการจัดกิจกรรม ฝึกปฏิบัติป้องกันระงับอัคคีภัย ฝึกซ้อมดับเพลิง จัดทำแผนผังหน่วยงาน และมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ โต๊ะกลางค่ะ จุดเปิดปิดแอร์ และจุดเปิดไฟค่ะ เครื่องโทรศัพท์โทรสารพร้อมใช้งานค่ะ ทำเนียบผู้บริหารมีการจัดแขวนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ หน้าต่างมีความสะอาด และมีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะ โต๊ะทำงานค่ะ มีการติดป้ายชื่อสกุล พร้อมตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานอย่างเป็นระเบียบและเหมาะสมค่ะ จุดบริการกาแฟค่ะ ในสันแฟ้มมีการระบุชื่อแฟ้ม ลำดับที่ของแฟ้ม และดัชนีรายชื่อแฟ้ม มีการจัดหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมมีรายชื่อผู้รับผิดชอบค่ะ
ในปีที่แล้วนี้ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ถือว่าดำเนินกิจกรรมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ในปี 67 นี้เราได้เพิ่มกิจกรรมเข้ามาในโครงการเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการขยายให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นก็คือ การปรับปรุงข้อมูลในแฟ้ม 19 รายการ ทั้งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะ เป็นองค์ความรู้และก็เป็นหลังพิงให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เราที่จะเข้าไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้แก่บุคลากรในการที่จะเข้าแนะนำส่งเสริมสหกรณ์นะคะ สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการบริการจากเราก็จากการประเมินเบื้องต้นก็รู้สึกว่าได้รับความพึงพอใจในส่วนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่บุคลากรเราเองก็มีความสุขในการทำงาน ผู้รับบริการที่เป็นสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรตลอดจนประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการเราก็มีความพึงพอใจ ส่งผลให้เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานบุคลากรเรามีความสุข work life balance ค่ะ
ทำงานอย่างมีความสุข สนุกกับการทำงาน Work Life Balance.